อัปเดตราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ สิบสี่ กันยายน หกหก ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในนะคะสำหรับข้าวโพดประจำวันนี้ แอดมินแจ้งดังต่อไปนี้ค่ะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ จังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ เจ็ดบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง เจ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ถัดมาเรามาอัปเดตกันต่อกับข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สิบบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง สิบบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทยี่สิบสามสตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง สิบเอ็ดบาทสามสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้ ว่าราคาจังหวัดของท่านท้องถิ่นของท่านเป็นอย่างไร สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ